ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วแฟนคุณไม่เห็นด้วยคุณจะทำยังไงครับ ถ้าคุณทำธุรกิจนะฮะบางทีแฟนคุณหรือสามีภรรยาคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยคุณจะแก้ปัญหายังไงนะครับผมจะบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของการพัฒนา mindset และการพัฒนาตัวเองมันคือ personal development ตัวหนึ่งเพราะการที่คุณจะสามารถทะยานได้จากพนักงานมนุษย์เงินเดือนเป็นเจ้าของธุรกิจหลักแสนเป็นเจ้าของธุรกิจหลักล้านเป็นเจ้าของธุรกิจหลัก10ล้าน100ล้านเนี่ยมันเกิดจากการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี้ตอนที่คุณคบคนคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนคุณคบเขาได้เนี่ยนะฮะเพราะว่า mindset ระดับ mindset พอๆกันระดับวิธีคิดพอๆกันแต่พอมาวันหนึ่งซึ่งคุณทะยานออกไปเรื่อยคุณเริ่มอัปเกรดตัวเองมันก็จะเริ่มทิ้งห่างอัปเกรดตัวเองจาก 100,000 เป็น1 ล้าน1 ล้านเป็น100 ล้านนะฮะเป็น10 ล้าน100 ล้านมันก็จะเริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยพอมันทิ้งห่างไปเรื่อยปุ๊บเขาจะรู้สึก insecure รู้สึกว่าเฮ้ยคุณมันไม่ใช่คนเดิมแล้วก็อาจจะมีการก่อกวนปัญหาบางอย่างเฮ้ยเธอไม่ใช่คนเดิมเธอเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเธอไปดูหนังกับฉันเมื่อก่อนเธอไปเที่ยวกับฉันเที่ยวทะเลกับฉันทำไมตอนนี้ทำไมพอเวลาวันหยุดเธออยากพัฒนาตัวเองวันหยุดเธออยากอ่านหนังสือวันหยุดเธออยากจะเข้าสัมมนาวันหยุดเธออยากจะไปเดินงาน exhibition เพื่อหาของมาขายเฮ้ยทำไมเธอเปลี่ยนไป มันก็จะอาจจะเกิดปัญหาเกิด conflict ได้นั่นวิธีการคือคุณเนี่ยต้องทำให้คนที่อยู่ข้างคุณเนี่ยเข้าใจยังไงครับบางครั้งนี่คุณไม่สามารถถ่ายทอดในสิ่งที่คุณเรียนรู้มาได้คุณก็หนีบเข้าไปเลยในสิ่งที่คุณต้องการให้เขาเรียนรู้ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะไปงานสัมมนานี้พาเข้าไปด้วยเลยครับ มีหลายคนที่มาเข้าสัมมนาขอเข้าคู่นะฮะขอเข้า2คนเลยนะครับยอมจ่ายตั๋วอีกใบหนึ่งขอเข้า2คนหรือคุณอาจจะไปงาน exhibition พาเข้าไปด้วย ไปงานนู่นงานนี้พาเข้าไปด้วยให้เขารู้สึกว่าอินว่าไม่ใช่ว่าคุณออกจากสัมมนานี้คุณออกจากเรื่องนี้แล้วคุณเปลี่ยนไปคุณมีความมุ่งมั่นในเรื่องนี้แล้วเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณเปลี่ยนไปแต่การที่เขาเข้าไปในงานสัมมนาหรืองาน exhibition หรือเข้าไปอยู่ในวงจรของคุณด้วยนะฮะในวงวานว่านเครือคุณด้วยก็จะเข้าใจอ๋อที่คุณเปลี่ยนไปเพราะสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ครับ แต่นี่คือวิธีการตอบแบบอุดมคติ ก็บางคนก็ใช้วิธีการนี้ได้แต่ถ้าบางคนกูไม่กลับจริงๆขอตอบแบบโลกแห่งความเป็นจริงเลยนะครับคุณก็ต้องเลือก คนบางคนไม่ได้มาเพื่อจะอยู่ในช่วงอายุทุกๆช่วงของคุณครับ ดังนั้นคุณก็จะเป็นเลือกว่าคุณต้องการที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบไหนและกับใครในเป้าหมายของคุณครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามได้ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ